สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานนะครับ ก็มีเวลาก็ได้ทำคลิปนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่นะครับ ถ้าวิ่งตรงไปเราก็จะไปออกอมหาชัยนะครับ ไปสมุทรสาครนะครับ ข้างหลังก็จะไป นครปฐมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะกลับรถข้างหน้านะครับ ก็วันนี้ก็จะไปโกดังญี่ปุ่นนะครับ เป็นโกดังมือสองนะครับ อยู่ ตรงใกล้ๆแถวนี้นะครับ เป็น โกดังญี่ปุ่นที่เขาบอกว่า ใหญ่นะครับ ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ แต่ว่า วันนี้ผมมาเช้านะครับ ไม่รู้ว่าเขาเปิดกี่โมงนะครับ ถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปจอดรถด้านในนะครับ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปจอดรถลานจอดรถด้านหลังนะครับ ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าพื้นที่ เก็บสินค้าเขาเยอะนะครับ แล้วก็เขาก็จะมี มาเติมตลอดทั้งวันนะครับ สมมติว่าของเขาพร่องในเชลฟ์นะครับ เขาก็จะเอามาเติมอีกนะครับ ก็บางคนเขาก็มารอจับไปขายต่อนะครับ พวกกระโปรงกระเป๋าพวกนี้นะครับ แม่ค้าก็มารอไปขายต่อนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านนะครับ ก็เห็นว่า ลูกค้าก็กำลังทยอยมานะครับ แต่ว่าร้านยังไม่เปิดนะครับ เขาเปลี่ยนแปลงเวลาเปิดนะครับ จาก เก้าโมงนะครับ เป็น สิบโมง ก็ผมมาถึงนี่ก็ เก้าโมงนิดๆนะครับ ก็รออีกครับ รออีกนิดนึง เดี๋ยวก็ได้เข้าไป สิบโมงนะครับ ตอนนี้ผมก็ถ่ายอยู่ข้างนอกนะครับ เขายังไม่ให้เข้านะครับ มีทั้งกีตาร์นะครับ มีจักรยานนะครับ ข้างในนู่นเห็นแวบๆนะครับ ก็จะเป็นพวก เต็นท์มือสองนะครับ เป็นเต็นท์แคมปิ้งนะครับ อุปกรณ์แคมปิ้ง ครับ ตอนนี้ก็ สิบโมงกว่าผมก็ได้เดินเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะเป็นโซนรองเท้านะครับ รองเท้าก็มีทั้งของเด็กของผู้ใหญ่นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนของผู้ใหญ่นะครับ กระเป๋าก็มีนะครับ เป็นกระเป๋าแชมป์นะครับ แชมเปี้ยนนะครับ สภาพยังดีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปขายนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ใส่กระเป๋าใส่ตะกร้าแล้วนะครับ หนึ่งใบนะครับ ก็เดินดูเรื่อยๆนะครับ ของเยอะจริงๆครับ เยอะมากมายเลย มีอุปกรณ์ช่างนะครับ เป็นอุปกรณ์ช่าง เป็นของญี่ปุ่นมือสองสภาพดีนะครับ อันนี้เป็นเครื่องครัว หม้อยังใหม่อยู่นะครับ เป็นหม้อนึ่งนะครับ ใหม่มาก นี่มีคนมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะนะครับ ต้องมาดูเองนะครับ ของเยอะจริงๆนะครับ บางอย่างก็ยังใหม่ครับ บางอย่างก็เป็นของมือสองก็ ค่อยๆเลือกกันนะครับ นี่ครับ สองร้อยกว่าบาท ยังใหม่เอี่ยมนะครับ มียักษ์หรือเปล่าไม่รู้ข้างใน ก็จะเป็นโมเดล โมเดลของเล่น หรือว่าจะเป็นรถบังคับก็มีนะครับ เป็นโซนของเล่นนะครับ เยอะจริงๆนะครับ ทางร้านก็เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะเปิดช่วงเวลา สิบโมงนะครับ เป็นต้นไปจนถึง หนึ่งทุ่มนะครับ ก็เมื่อก่อนก็เปิด เก้าโมงถึง หนึ่งทุ่มนะครับ เปลี่ยนเวลาใหม่นะครับ ในตู้กระจกตรงนี้เขาก็จะคัดของแล้วนะครับ ที่สภาพดีๆเขาก็จับราคาขายราคาอีกราคาหนึ่งนะครับ เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมก็มีนะครับ พวกกระเป๋าหลุยส์กระเป๋าโค้ชนะครับ เป็นของมือสองนะครับ ชาแนล กุชชี่นะครับ ก็อย่างบอกนะครับ ตาดีได้ตาร้ายก็ได้นะครับ พ่อค้าบางคนก็จับไปขายต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นโมเดลรถนะครับ เป็นรถเหล็ก รถเต่ารถโฟล์กมีหมดนะครับ รูปภาพเก่าๆนะครับ ใส่กรอบอย่างดีนะครับ เป็นรูปภาพเอาไปแขวน หรือว่าเอาไปโชว์ที่ร้านกาแฟกาแฟก็ได้นะครับ กีตาร์มือสองก็มีนะครับ พันกว่าบาทนะครับ สองพันกว่าก็มีนะครับ แล้วแต่สภาพ เป็นกีตาร์ไฟฟ้า กีตาร์โปร่งนะครับ ก็เป็น โซนของเครื่องดนตรีไปนะครับ ฝั่งนี้นะครับ บางอันก็มีสายขาดนะครับ ซื้อไปก็ต้อง ไปหาสายใส่ใหม่นะครับ เนี่ยครับ เป็นตู้โชว์ของญี่ปุ่นนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สภาพดีมากลิ้นชัก มีของแปลกๆเยอะนะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ ลองมาดูนะครับ ก็อยู่เส้นพุทธมณฑลสายสี่นะครับ จักรยานมือสองนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ไปจนถึง สี่ห้าพัน นะครับ พวกเสือหมอบก็มีนะ เอาลองมาดูกันนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องออกกำลังกายนะครับ ใหม่ๆก็หลายหมื่นนะครับ แต่ที่นี่ก็หลักพันนะครับ อันนี้ก็ เป็นของโชว์นะครับ เป็นของงานญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ พื้นที่ใหญ่นะครับ ที่นี่พื้นที่ใหญ่มาก ข้างหลังเขาก็จะมีห้องน้ำบริการให้นะครับ อยู่อยู่ข้างหลังนะครับ นี่อุปกรณ์ตกปลานะครับ เครื่องดนตรีครับ เดินประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับ ถึงจะหมดซอยนะครับ เพราะมีหลายซอยนะครับ เดินไปช็อปไปนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็ได้กระเป๋ามานะครับ สี่ห้า ใบนะครับ ก็สภาพสวยๆนะครับ ร้อยกว่าบาท ก็เอามาใช้งานนะครับ เอามาแจกญาติพี่น้องนะครับ เป้ก็มีครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ